สวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนนี้เดนมาร์กเป็นเวลาบ่ายโมงห้าสิบนาทีเนาะ หนูกำลังสิย่างออกมาซื้อของ สิไปซื้อนมถั่วเหลืองกับอันหัวหอมใหญ่จ้ะ ก็เลยสิอันพามาเบิ่งบรรยากาศอันแถวที่บ้านหนูพักว่าเป็นจั่งใด แต่คนบ่ค่อยหลายหรอกค่ะ แต่ก็หมู่บ้านนี่น้อย หมู่บ้านบ่ใหญ่ดอก แต่ก็สิให้มาเบิ่งว่า อ่า อ่า เขาเจ้าอยู่กันจั่งใดเนาะ เขาเจ้าใช้ชีวิตแบบใด นี่จ้ะ นี่จ้ะ บ่ค่อยมีคนดอก เบิ่งเห็นอันเขาเจ้าอันจูงหมาน้อยหนูก็อยากได้ อยากได้หมาน้อย เอาหมู่หมาน้อยเป็นหมู่ แต่ก็ยังบ่ได้ซื้อจ้ะ พอดีอยู่อพาร์ตเมนต์ก็เลยเลี้ยงมันยาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหนูอันไปเรียนหนังสืออยู่นะ ก็เลยอีโตนมัน แต่ก็อยากได้ อีโตนมันเพราะว่าอันถ้าเราไปโรงเรียนแล้วมันบ่มีหมู่อยู่ เพราะหมามันต้องย่างนี่จ้ะ นี่เจ้า หมาน้อยเป็นตาแพงเนาะ ลักถ่ายกับเจ้า นั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวหนูสิพาไปเบิ่งอันอยู่อยู่แถวบ้านหนูที่มีร้านขายมือสองนำได้เสื้อผ้า มีเสื้อผ้า มีของใช้ มีถ้วย มีจาน มีหยัง มีหลายอย่าง อันหนูก็มักย่างอยู่จ้ะ แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่เปิดเนาะ เพิ่นปิดหมดเลย ก็มีแต่ร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตที่บ้านย่างไปซื้อของได้นะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง นี่จ้ะบ้านเมืองกับเจ้าเป็นแบบนี้ ปกติหันคนหลาย แต่เดี๋ยวนี้กับเจ้ายังว่าแหละเนาะ ช่วงโควิดก็เจ้าก็บ่ออกจากบ้านกันเนาะ อยู่บ้านกัน ถ้าออกก็เจ้าก็สิไปย่างตามทะลงทะเลไป แต่ว่ามื้อนี้มันบดพี่น้อง มื้อนี้บดแต่ว่ามันบ่ลมอะนะ แต่หากบดมื้อนี้ จักอาจสิอันสี่ห้าโมงแดดอาจสิออกก็ได้ ลางเที่ยมันมีแดดนะฟ้ามันเปิด เป็นหลังมื้อเนี่ย อันเว้าพื้นอันของมือสองเนาะ อันเสื้อผ้าเขาเจ้ามาขายมีแต่เสื้อผ้าดีๆเด้ เสื้อผ้ามือสอง แล้วก็ถ้วยจานของใช้มันอย่างมีหมดโต๊ะ โต๊ะ คือว่าอันมีหมดทุกอย่างนะจ๊ะ ของใช้ครัวเรือนมีทุกอย่าง มีหมดเลย แต่มันก็เข้าไปบ่ได้ดอกจ้ะ เขาเจ้าปิด เดี๋ยวหนูสิเออเบิ่งว่ามันเป็นร้านแบบใด ว่ามีหยังแด่ ย่างส่ำนี้ก็หอบแล้วพี่น้อง โพดว่าขยันออกกำลังกายโพด ร้านปิดเบิดนี่เนาะเนี่ยบ่มีหยังเลยอันนั้นร้านเสื้อผ้า ร้านเสื้อผ้าก็บ่เปิด นี่อันร้านร้านน่าจะเป็นร้านบาร์บ่นี่หนูก็บ่เคยเข้าดอกหนูมาอยู่เดนมาร์กหนูบ่เคยเข้าร้าน ผับร้านบาร์ นี่จ้ะอันที่หนูว่าร้านขายของมือสองเนี่ยจ้ะเนี่ยจะเป็นแบบนี้ให้เรามีเสื้อผ้ามีตุ๊กตา มีของเด็กน้อย ทุกอย่างทุกแนวมีหมด ร้านก็จะปิด เนี่ยมันสิเป็นร้านแบบนี้ มันจะเสื้อผ้าอันโซอันอัน เก้าอี้นั่งกระจก นี่จ้ะเสื้อผ้าผู้ชายก็มีเด้ นี่จะเป็นแบบนี้ นี่จ้ะเก้าอี้ โต๊ะ เนี่ยเป็นแบบนี้ รองเท้า เนี่ยจ้ะโต๊ะกินข้าวมีเก้าอี้น้ำ ถังขยะก็มีมีหมดซุอย่างกระโปรงกระเป๋า มีหมดซุอย่างจ้ะข้างในก็มีหลายนาฬิกา โอ้ยนาฬิกางาม จ้ะโอ้ไม่มะม่วงเหรอมะม่วงพลาสติก นี่จ้ะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นร้านขายอาหาร อันนี้จะเป็นอย่างเดียวเขาจะพาไปนี่นะเป็นหอนาฬิกาอย่างหนูก็บ่จักดอก จ้ะ ถามแฟนพันธิบายหนูก็บ่ค่อยเข้าใจเนาะภาษาอังกฤษก็ได้ งูงูปลาปลา นี่จ้ะ โอ้ย หนาว เป็นหวัดได้จักหน่อยลมมันบ่นี่ อันมันอากาศมันอยากเย็นแด่นะ บางทีแต่ว่าลมมันบ่แรงแต่ว่าพอเราออกเราอยู่บ้านอยู่บ้านมันสิมีอันเครื่องอันความร้อนน่ะจ้ะ พอเราออกมาอากาศมันเปลี่ยนปุ๊บน้ำมูกมันก็ไหลโลดหนู สมัยแต่กี้เต็กเป็นภูมิแพ้แต่เดี๋ยวนี้ไข้ได้แล้วหนูกินอันวิตามินซีคู่มื้อ วิตามินซีละลายน้ำมันนะจ้ะกินทุกมื้อแล้วไข้แด่บ่ค่อยเป็นหวัดปานใด นี่จ้ะหนูสิพาย่างเบิ่ง มีรถแด่ แต่ที่จริงหั้นซูเปอร์มาร์เก็ตจากบ้านหนูก็ย่างประมาณ ห้าหกนาทีแหละแต่หนูพาที่เจ้าอ้อมมาเบิ่ง จ้ะ มาเบิ่งอันว่าร้านขายมือสองเป็นจั่งใดมาเบิ่งว่าหนู แถวบ้านหนูอยู่จั่งใดเนาะนี่อันนี้ร้านหนึ่งร้านมือสอง นี่จ้ะ นี่ร้านมือสอง เห็นบ่ เขาเจ้าปิดแต่ว่าหนูหนูก็มาย่างประจำ ร้านนี้ก็มาอีกร้านหนึงหั้นก็มาของบ่แพงพี่น้องแต่คุณภาพดีเด้ แต่ยังว่าแหละมันก็มีมากเลยเนาะแต่เราก็เลือกเอานะ นี่จ้ะภาพวาดไม่หยังก็มี เนี่ยแก้วเบิ่งตั้งหลายเบิ่งอย่างดีๆทั้งนั้นที่เจ้า นี่จ้ะ จ้ะทางนั้นก็เป็นทะเลน้อย <laughs> เป็นอัน แล้วหนูสิพาย่างไปเบิ่งมัน อันมันคล้ายๆเป็นมันเป็นทะเลแหละจ้ะแต่ว่ามัน มันอันมันไม่ได้ออกไปข้างนอกอะนะอันนี้มันอยู่ข้างใน เดี๋ยวสิพาไปย่างเบิ่งว่าเป็นจั่งใด บางเที่ยอาจสิมีเรือมาเทียบท่าจอดแต่ว่า มื้อนี้จักสิมีหรือบ่ เขาเจ้าเพิ่นมาย่างออกกำลังกาย เดี๋ยวหนูต้องย่างข้ามข้ามถนนก่อนรถ หนูมีรถยังบ่ข้ามบ่ได้ เดี๋ยวหนูสิพาย่างไปเบิ่งน้ำฝั่งนั้น อุ้ยรถหลายพี่น้อง นี่จ้ะเขาเจ้ามันย่างเล่นกัน รถหลายยังข้ามบ่ได้ เออมื้อนี้รถหลายมื้อนี้ เดี๋ยวถ้าข้ามนี่รถสิไปแล้วเดี๋ยวข้าม ฝั่งนี้ก็ได้ไปละ หนูมีจักรยานอยู่ดอกพี่น้องแต่หนูมันขี้คร้าน ย่างเอา จักรยานขี้คร้านออกมามันอยู่ห้องเก็บของนะ ย่างเอาดีกว่า นี่จ้ะ นี่จ้ะมันเป็นแบบนี้ เห็นบอกมันสิมีโอ้มีเรือจอดอยู่ เห็นบ่จ้ะมีเรือพวกนี้ เรือจอดอยู่ แต่บ่หลายเพราะว่ามันมันเรือพันมาเข้ามาบ่หลายโมงนี่หัน นี่จ้ะเรือ จักเรือหยังบ่หนูบ่จักดอก หนูพาที่เจ้ามาเบิ่งซื่อๆนี่ เห็นอยู่บ่คะเรือ นี่จ้ะเรือ เจ้าเห็นอยู่บ่ แม่นก็ตั้งถืออยู่บ่ จ้ะอันนี้ทะเลน้อยเห็นหมด นี่ฝั่งหันกับเจ้าตกปลาที่เจ้าแต่ค่อยบ่เคยมาตกดอกมาอยู่เดนมาร์กหัน นี่จ้ะกับเจ้าตกปลาได้อยู่เด้ ลางเที่ยมีปลาตัวเยอะๆพุ่น นี่จ้ะอันก็เรือนึงอันนี้ก็เจ้าตกปลานี่จ้ะ น้ำทะเลน้อยที่เจ้าออกไปสู่ทะเลใหญ่นี่เป็นแบบนี้ งามอยู่บ่พี่น้องจะเบิ่งน้ำทะเลห้างใสค่อยบ่กล้าค่อยย่านย่านน้ำเบิ่งเนี่ย ค่อยบ่กล้าจ้ <laughs> ย่านน้ำ จ้ะ อันนี้เป็นอันเชือกก็จะไว้ล็อกเรือนะบาก็จะมาจอดตรงนี้นะ จ้ะพี่น้อง เป็นบรรยากาศช่วง ประมาณบ่ายสองของเดนมาร์กตอนนี้บ่ายสองละ ว่ามันเป็นจังไดเนาะแต่ว่าช่วงซัมเมอร์คนก็จะก็ออกมานั่งหลาย ช่วงซัมเมอร์ก็จะออกมากินไอติมก็จะมากินไอติมนะนั่งอาบแดดกัน จ้ะ เห็นบอกก็เจ้าจอดเฮ็ดไม่ทางบ่หันก็เจ้าเฮ็ดงานแต่บ่อันถ้าก็เจ้าเสื้อสูทเขียวๆคือก็เจ้าเฮ็ดงาน นี่จ้ะ อันหนูสิเว้าให้ฟังอัน มันสิมีสะพานข้ามมองหัน เห็นบ่จ้าสะพานเนี่ยน่ะ หนูมาอยู่เดนมาร์กสามปีกว่าหนูบ่เคยเห็นอันสะพานมัน มันเปิดได้หั้นนะเมื่อหนูมากับแฟนแฟนมันขับรถมาหนูว่าเอ้าเป็นหยังอัน อันเป็นหยังอันรถคือจอดรถที่แท้กะเจ้าคือบ่ไป แต่ที่ไหนได้พี่น้องอันกะเจ้าเปิดสะพานให้เรือมันข้ามมาฝั่งนี้นะเห็นบ่ แฟนก็เลยบอกว่าอ๋ออันเรือ เรือมันสิข้ามฟากมาฝั่งนี้เป็นจังไดเรือข้ามฟากมันสิไปได้บ่สะพานมันมีสะพานแฟนเพิ่นก็เลยว่าได้สิพาไปเบิ่งเบิ่งหนูเห็นที่แรกหนูยังว่าอ้าปากค้างหนูตกใจ <laughs> หนูบ่เคยเห็นอะนะดังที่พี่น้องอาจจะเคยเห็นเนาะแต่หนูบ่เคยเห็นอะนะเออหนูก็ตกเจอนี่จ้ะมันเป็นสะพานนี่เนี่ยมันสิเป็นอันนี้ข้ามอยู่นะ ไกลๆมองกับเจ้าตกปลานะมันเงื้องได้ หนูบ่รู้เนาะ <laughs> แต่ว่าแฟนเพิ่นก็เลยขำหนูว่าโอ๊ยว่าจะแม่นบ่จักว่าเอ้าก็บ่เคยเห็นเนาะว่าบ้านบ่ได้เกิดตามทะเลเนาะบ้านเกิดแต่ห้วยห้องเนาะก็ว่าแนวนี้แหละ นั่นแหละ แหละพี่น้องเนี่ยฮอดแล้วมองซื้อของจ้ะ ย่างเข้าไปมันสิมีมองซื้อของเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ประสานคลิปนี้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวหนูย่างไปซื้อของก่อน เดี๋ยวนั่งทักทายกันใหม่เนาะจ้าสวัสดีจ้า